เป้าหมายของเราอะนะคะต้องการให้คนยุคใหม่นะคะที่ชื่นชอบในความเร็วเนี่ยได้มาเจอกันได้มารวมกลุ่มกันได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็พัฒนาของการขับรถหรือว่าโปรแกรมของการขับรถที่มีในประเทศไทยการแข่งขันที่มีในประเทศไทยอะนะคะให้คนคนไทยได้รู้จักกันโดยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีโดยองค์รวมโดยภาคแมสแบบทุกคนรู้ว่ามีการแข่งรถแต่ทุกคนไม่เคยสัมผัสการแข่งรถทุกคนรู้ว่ามีการ drift รถรู้ว่ามีสนามช้างรู้ว่ามีดีวันแต่ทุกคนไม่เคยสัมผัสทุกคนไม่รู้ว่าการการแข่งขันเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนจับจับต้องไม่ถึงจับต้องไม่ได้เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สัมผัสได้ได้จับต้องได้ในราคาที่เรารู้สึกว่าทุกคนน่าจะโอเคกับการได้มาเรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนขับรถเป็นหมดอะครับแต่ว่า เอ่อ คนอยากให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่สนใจที่แบบชอบความเร็วแล้วก็ชอบรถเนี่ย แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในเรื่องการขับรถแล้วการรู้จักรถเรามากขึ้นเนี่ยให้หันมาสนใจคอร์สตรงนี้เรารู้จักวิธีที่เราจะ ทำไงก็ได้รถของเราที่มันธรรมดาทำให้มันดีขึ้นมาหรือเอ่อทำไงก็ได้จากคนที่อย่างอย่างของผมโมเดลง่ายๆอย่างลูกชายที่ผมสอนแล้วก็ปั้นขึ้นมาจนปัจจุบันนี้เขาอายุสิบห้าแต่ก็ไปแข่งรถอยู่เมืองนอกแล้วนี่หมายความว่าเราสามารถทำให้ทุกๆคนอย่างคุณน็อตหรือทุกๆคนที่ชอบรถแล้วก็สนใจเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองไปต่อได้ถ้าถ้าต้องการนะครับ
เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนที่พี่บอกนะครับเป็น mindset ใหม่ ในการขับที่เราจะรู้ limit ของตัวเอง รู้ limit ของรถว่ารถเนี่ยไปได้แค่ไหน ขับไปโค้งนี้เนี่ยเราจะเข้าความเร็วที่เท่าไหร่ ถึงจะปลอดภัย เกินตรงนี้ไปแล้วเนี่ยจะอันตรายแล้วก็ จะอาจจะสร้างความเรียกว่าเสียหายกับรถของเราเองที่เราขับอยู่ด้วยนะครับ
ก็จริงๆเราชอบขับรถอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็พอเห็นหลักสูตรเพื่อนชวนมาแหละแต่ว่าเห็นมีทั้ง drift ทั้ง drag แล้วก็ circuit มันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ลองครั้งเดียวลองทุกอย่างเลยว่าเราชอบไหมชอบจริงๆไหมแล้วก็อย่างที่พี่พีทบอกครับผมมีรถที่มีความเร็วก็อยากขับให้มันดีขึ้นให้มันปลอดภัยขึ้นสนุกขึ้นตอนนี้ไม่กล้าเหยียบครับ